สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ เรื่องรูปร่างลักษณะของใช้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูพี่เนตรจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของใช้ค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่นำมาทำของใช้นะคะลูกเราเรียกว่าวัสดุค่ะ แต่วัสดุที่เราใช้ทำของใช้หรือใช้ทำเครื่องใช้มีอยู่มากมาย เยอะแยะเลยค่ะลูก และวัสดุแต่ละชนิดอาจจะมีรูปร่าง ลักษณะ ขนาด สี พื้นผิว และคุณสมบัติบางอย่างที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ค่ะ เช่น ผ้า ไม้ กระดาษ แก้ว ยาง พลาสติก หิน และโลหะค่ะ ดังนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งสิ่งของที่ทำจากยาง มีลักษณะยืดหยุ่น ทนทาน และหลอมละลายเมื่อโดนความร้อนสูง สอง สิ่งของที่ทำจากแก้ว มีลักษณะเรียบ แข็ง และเปราะแตกง่ายเมื่อถูกกระทบค่ะ
สาม สิ่งของที่ทำจากพลาสติกมีน้ำหนักเบา ทำให้มีสีสันและก็เป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ สี่ สิ่งของที่ทำจากกระดาษมีน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย และไม่กันน้ำค่ะเด็กๆ
ห้า ค่ะ สิ่งของที่ทำมาจากไม้ มีความแข็งแรงแต่ผุง่ายเมื่อโดนน้ำเป็นเวลานานค่ะ ไม่มีความยืดหยุ่น หก ค่ะ โลหะ มีความแข็งแรงทนทาน ทนความร้อนสูง นำความร้อนได้ค่ะ
เอ๊ะ ไอ้นั้นก็ของใช้ ไอ้นี้ก็ของเล่น อ๋อ รูปร่างเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่ารูปร่างลักษณะของเล่นของใช้เขามีความเหมือนและแตกต่างกันยังไง เด็กๆลองสำรวจของใช้ในบ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีรูปร่างอะไรบ้าง ถ่ายคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักตอนเด็กๆสำรวจส่งมาให้คุณครูได้ดูกันบ้างค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปสำรวจของใช้ในห้องเรียนก่อนนะคะ